ถึงเราอยู่ในเมืองเราก็ใช้สอยอากาศเราใช้สอยธรรมชาติเหมือนกับคนที่อยู่บนเขานะฮะป่าทุกป่าต้นไม้ทุกต้นที่อยู่บนโลกนี้มันเป็นของคนทั้งโลกเป็นของสรรพชีวิตทั้งโลก คือผมก็เป็นลูกชาวสวนอยู่แล้ว นะฮะก็ <coughs> ก็โตโตมากับ ต้นไม้ นะโตมากับการปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหญ้าและโตมากับการตัดต้นไม้ด้วย ครับเพราะว่าเมื่อก่อนตอนตอนเด็กๆนี่ก็เป็นยุคที่ ก็เขาเรียกว่าไปแผ้วถางก็ตามพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ แรงบันดาลใจใหญ่ๆก็คือช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าสวรรคต นะครับได้มีโอกาส ไปทำสารคดีเป็นเรื่องที่ผมตามรอยการเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่เก้า ก็ได้ไปเห็นแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมันก็เกิดความเชื่อมโยงแล้วก็เกิดความเข้าใจก็ยิ่ง ยิ่งทำให้มีความมีความ ศรัทธาผมมีความรู้สึกว่า ถูกจริตกับต้นทุนเดิมของเราที่เราเป็นเป็นลูก ชาวสวน แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีที่ดินที่ว่างอยู่หน้าออฟฟิศเมื่อก่อน แล้วก็ช่วงที่มันเกิดโควิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ เลยใช้เวลาในช่วงนั้นนะครับศึกษาเรียนรู้อะไรไปอย่างเงี้ยนะครับช่วงที่ผม จบใหม่ๆแล้วก็เข้าเข้ามาทำงานในกรุงเทพเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์พายุเกพัดที่ที่จังหวัดชุมพรนะพื้นที่ที่เป็นที่ทำสวนของพ่อเนี่ยมันมันเป็น จุดที่พายุเข้าเลย ครับ หมายความว่าไอ้ไอ้ไอ้ ต้นไม้ทั้งหมดมันก็ถอนรากถอนโคนมันก็ก็กลายเป็นดิน ไปทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณพ่อก็เลิกค่อยๆเลิกปลูก ไอ้พวกยางพาราพวกพืชเชิงเดี่ยว แล้วก็มาปลูกต้นไม้ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับก็หลายร้อยไร่ก็กลายเป็นป่า นะครับเป็นป่าที่มีมีต้นไม้ต้นไม้ก็ใหญ่ๆแล้วก็ เอ่อ มันเป็น เหมือนกับเป็น มรดกที่ที่พ่อพ่อทิ้งไว้ ในปัจจุบันมันเป็นต้นไม้แบบนี้ครับเนี่ยฮะ ครับเนี่ยก็เป็นป่าเป็นหลายหลายร้อยไร่นี่แล้วพ่อก็ได้ใช้ต้นไม้พวกนี้แหละนะครับขาย แล้วก็ส่งเราเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะครับฮะ แล้วเวลาที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมันสัปปายะมากผมเป็นเด็กชุมพรใช่ไหม มันเกิดติดกับทะเล แต่ว่า บ้านช่องเลือกสวนเนี่ยอยู่บนภูเขา เพราะฉะนั้นก็จะ ได้ได้สัมผัส ธรรมชาติทั้งทั้งสองแบบ แต่ผมเป็นคนที่ชอบต้นไม้แล้วก็ชอบภูเขา มากกว่ามากกว่าทะเล นะครับ ผมไปอยู่ที่ไหนผมก็จะเอาต้นไม้ในอย่างต้นไม้ที่เห็นพวกนี้ผมปลูกด้วยมือตัวเองทุกต้น นะครับเนี่ยพวก รอบเลยฮะต้นมะขามนั่นต้นจามจุรีต้นอะไรทั้งหมดนะฮะครับพวกนี้ คือความรู้สึกเวลาที่เราเราอยู่กับต้นไม้ มันหนึ่งก็คือมันมันร่มเย็นฮะ นะครับถ้าเรา ตามรอย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับมันก็ตามนั้น นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ชอบต้นไม้แบบเลือกชนิดอะไรแบบนั้น นะครับผมก็มองต้นไม้ในในแง่ที่มันพึ่งพาอาศัยกัน นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหลัก ธรรมะ นะครับที่ สอนให้เรา มองสรรพสิ่ง มันเกี่ยวก้อยร้อยรัด แล้วก็มันก็พึ่งพาอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันเป็นระบบเป็นองคาพยพเป็นองค์รวมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นผมก็ ก็ผมก็เห็นประโยชน์ของต้นไม้ ตั้งแต่ความสวยงามร่มเงาการใช้ประโยชน์นะครับความสุนทรีเป็นเป็นยาเป็น อาหารเป็นอะไรฮะทุกอย่างผมว่ามันมันก็มี หน้าที่ของมันหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ เวลาที่เรา ขับรถผ่านหรือว่าไปยืนอยู่ตรงที่มันเป็นไร่ข้าวโพดเนี่ยฮะ แล้วยิ่งไปอยู่ในช่วงที่มันมีการเผา มีมีไอเอ่อ พี เอ็ม มีหมอกควันมีอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้แล้ว เวลาที่คุณหลุดเข้าไป เข้าเขตป่าเข้าไปอยู่ในที่ที่มัน ไม่มีมันคนละเรื่องเลยครับมันคนละเรื่องทั้ง อากาศอุณหภูมิ อะไรอ่ะความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ยนะครับฮะ พอมันไม่มีต้นไม้ นอนพวกห้วยเฮ้ยอะไรที่มันเคยมีน้ำอะไรมันก็มันก็แห้งหมด มันก็ไม่มีน้ำนะครับอ่ามันก็ เกิดผลอย่างอื่นตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงเรื่องอ การที่ เนี่ยฮะก็ฝนตกดิน หน้าดินมันสไลด์ดินสไลด์โคลนมันมาเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับฮะน้ำมันไหลแรง ครับคือเราเราเกิดมาเราก็ใช้สอยเหมือนกับคนอื่น ถึงเราอยู่ในเมืองเราก็ใช้สอยอากาศเราใช้สอยธรรมชาติเหมือนกับคนที่อยู่บนเขานะฮะ แต่ความจริงป่าทุกป่าต้นไม้ทุกต้นที่อยู่บนโลกนี้มันเป็นของคนทั้งโลกเป็นของสรรพชีวิตทั้งโลกมันไม่ได้ แบ่งว่าไอ้ อากาศที่บราซิลห้ามไหลมาที่เมืองไทยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับ ระบบมันมันเป็นระบบองค์รวมมันเป็นระบบของโลกนะครับพอมันเห็นตัวเองอยู่ในเป็นส่วนหนึ่ง เราก็มองเห็น ส่วนหนึ่งที่เรา เข้าไปเกี่ยวข้อง และแน่นอน เราเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือเราเข้าไปเกี่ยวข้องในเชิง ที่ใช้สอยหรือว่าทำลายคือบริโภค เพราะฉะนั้น การที่ เรา มีส่วนในการลุกขึ้นมาทำอะไรมันไม่ใช่หมายความว่าโอ๊ยฉัน ดีไม่ใช่ฮะมันคือมันคือการการทำหน้าที่ที่ทุกคนควรจะทำฮะ ไอการไม่ทำต่างหากนะฮะที่มันมันบกพร่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ผมก็อยู่ด้วยวิธีคิดแบบนี้ นะครับ อ่าผมผมผมไม่เคยมองว่าต้นไม้ ตรงไหนมันเป็นของเราต้นไม้ของเราเป็น อของเราไม่ใช่ของใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สิ่งที่มันมันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ มันเกิดขึ้น มาจาก ทุกกิจกรรมของชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามีความตระหนักหรือว่าเราคิดว่าเราควรจะมีส่วนร่วมในตรงนี้นะฮะ ผมคิดว่าเราทำได้ในทุกรายละเอียด ของชีวิตไม่ว่าเราเราเรา เราทำอะไรอยู่ที่ไหน นะครับเราเป็นใครเราเป็นครูเราก็ใช้ความเป็นครูเรา ในการสอนในการปลูกฝัง ใช้กิจกรรมที่มันเกี่ยวกับการศึกษาอะไรแบบนี้ได้นะฮะครับ เราเราอยู่เราก็สร้างสิ่งที่มัน ทำลายได้แล้วเราก็สร้างสิ่งที่มัน สร้างสรรค์ได้หรือว่าเชิงบวกได้ นะฮะ